สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวจะพาท่านผู้ชมมานี่ค่ะ มาใช้ประโยชน์จากสิ่งที่เราใช้ไปแล้วนะคะ บางคนเนี่ยถึงกับต้องตัดทิ้งกันเลยทีเดียวนะคะไอเนี่ยเขาเรียกอะไรสายรัด อันนี้เป็นสายรัดที่เรารัดตุ้มตอนนะคะ แต่ว่าตอนที่ทำตอนนั้นเนี่ย รากเขาไม่ออกนะคะ เพราะว่า มันร้อนเกินไปนะคะ ร้อนเกินรากเขาก็ไม่ค่อยออกนะคะ ต้นมงต้นไม้เนี่ย ต้องอากาศพอเหมาะพอดีด้วยนะคะ แล้วทีนี้ มันก็จะเหลือขุยมะพร้าวนะคะ ขุยมะพร้าวแช่น้ำกับเนี่ยสายรัด เดี๋ยวขุยมะพร้าวแช่น้ำเราก็จะแกะออกจากถุงเพื่อที่จะเอาไปใช้งานต่อนะคะ แล้วก็สายรัดเนี่ย สามารถที่จะเอามากับ <laughs> จะเอามากลับ จะกลับเอามาใช้งานได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออก เพราะว่าบางคนเนี่ย ต้องทิ้งไปนะคะ เพราะว่ามันดึงออกมาเนี่ยมันดึงไม่ได้นะคะ ดึงยังไงก็ดึงไม่ออก แต่ถ้ารัดเข้าอ่ะมันรัดได้ แต่ดึงออกดึงไม่ได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้มาดู มาดู มาดูวิธีที่เราจะทำกันค่ะ เนี่ยเราได้มาสี่อันนะคะ ที่ ที่ รัดไว้แล้ว แต่ว่า เนี่ย วิธีการนะคะ ก็ไม่มีอะไรมาก อุปกรณ์ที่เราใช้ก็มีนะคะ เข็มหมุดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเอาเข็มหมุดเนี่ย นี่ เห็นไหม เอาเข็มหมุดเข้าไปทิ่ม ตรงช่อง ข้างล่างเนี่ย เนี่ยค่ะ ตรงกลางๆเลยนะคะ ต้องกลางๆด้วย นี่แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงออกมาเลย แค่นี้เราก็ดึงออกมาแล้วค่ะ นี่ สามารถที่จะเอาไปใช้ใหม่ได้แล้วนะคะ ง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชม ไปเจอสายรัดที่ เรา รัดไปแล้ว แล้วเราก็บอกว่าต้องการมารัดใหม่อะมันดึงดึงไม่ได้นะ ใช้วิธีนี้ค่ะ ดึงได้แน่นอนค่ะ ตัวช่วยอย่างหนึ่งนะคะ นี่ นี่ค่ะ ทีนี้เราก็สามารถที่จะเอามาใช้ต่อได้แล้วนะคะ เนี่ยดึงดึงยังไงก็ไม่ออกนะคะ แต่ถ้ามีตัวช่วยเนี้ย ดึงออกค่ะ ต้องให้อยู่ตรงกลางนะ ถ้าไม่กลางก็ไม่ออกนะ ขอบอก เนี่ยอันอย่างอันนี้ไม่กลาง ต้องให้ตรงกลาง นี่ นี่ค่ะ ต้องตรงกลางนะ ถึงจะออก อุ้ย พอไอ้นี่ พอเข็มเราหลุดเขาก็ดึงไม่ออกเหมือนเดิมนะคะ ต้องมีตัวช่วยเนี่ย ช่วยตลอด นี่ แค่นี้ค่ะเราก็จะได้สายรัด เดิมๆของเรานะคะ เอามารัดได้อีกค่ะ ไม่ต้องทิ้ง ไม่ต้องตัดทิ้งให้เสียประโยชน์นะคะ ใช้วิธีนี้ได้เลยค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปทำกันดูนะคะ จะได้ ไม่ต้องทิ้งค่ะ สวัสดีค่ะ